โอเค สวัสดีครับ ผมช่างเป๋เมกเกอร์ครับ ผมเชื่อว่าบ้านทุกหลังนะครับ มีตัวปลั๊กพ่วงนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นยี่ห้อไหนนะครับ แบบไหนมีกี่รูกี่ช่องนะครับ ผมอยากจะแนะนำให้ทำการหมั่นตรวจสอบตัวปลั๊กนะครับ อย่างเช่นตัวนี้มันเสีย มันช็อตภายในตัวปลั๊กนะครับ ช็อตเพราะว่ามันเก่า นะฮะ สังเกตได้จากตัวพลาสติกนะครับ ตัวนี้มันกรอบมีรอยแตกเนี่ย นี่มีรอยแตกอย่างนี้ อันนี้แสดงให้เห็นว่าตัวปลั๊กตัวนี้อายุการใช้งานมันนานมาละ ตัวพลาสติกมันกรอบนะ ความเป็นฉนวนของมันเนี่ยลดลง นะฮะ ความต้านทานไฟฟ้าต่างๆเนี่ยมันจะลดลง ทำให้วงจรภายในเกิดการลัดวงจรได้เสื่อมสภาพนี่ อันนี้ตัวฉนวนที่หุ้มตัวขาของหลอดไฟตัวนี้นะครับ แสดงสถานะตัวนี้ หลอดมันช็อต นี่หลอดตัวนี้ นะครับ หลอดตัวนี้มันช็อต ทำให้มันบึ้มตรงนี้ทั้งหมดเลยนะฮะ ความจริงอ่ะผมจะทำการซ่อม แล้วเอานำกลับมาใช้ใหม่ก็ได้นะฮะ ก็ทำการตัดตัวที่ช็อตออกแค่นั้นเอง นะมันช็อตกี่ตัวก็ตัดออกให้หมดเนี่ย ตัวหลอดไฟแสดงสถานะตัวนี้ครับ ก็ตัดมันออกก็สามารถ ประกอบและกลับมาใช้ใหม่ได้ แต่ในส่วนของวงจรตัวนี้ ในส่วนของปลั๊กพ่วงตัวนี้ ผมเลือกที่จะทิ้งดีกว่า เพราะว่าหนึ่งเนี่ยฮะตัวพลาสติกมันกรอบ มันกรอบจนมันแตกหมดแล้วครับเนี่ยฮะ เวลาเราเอากลับมาใช้ใหม่เนี่ย โอกาสที่มันจะช็อตมันมีสูงมาก นะ เสี่ยงไฟไหม้บ้านนะครับ นี่ฮะมันกรอบหมดแล้ว ไม่ใช่ว่าเพราะมันช็อตนะครับ มันถึงกรอบเนี่ย เพราะว่ามันเสื่อมสภาพมันหมดอายุนะฮะ ก็ ถ้าบ้านใครมีปลั๊กพ่วงหลายตัวก็อยากจะให้ตรวจสอบด้วย เดี๋ยวไฟไหม้บ้านมานะฮะ มันบึ้ม ฝากไว้เป็นข้อมูลสำหรับคนที่มีปลั๊กพ่วงเยอะๆนะฮะ ไม่ว่าจะยี่ห้อไหนก็ตาม ฝากเช็คด้วย ว่ามันเสื่อมสภาพหรือเปล่า มันกรอบมันอะไรนะฮะ เลือกที่จะทิ้งดีกว่านะฮะ อย่าไปเสียดายมัน นะครับ ฝากไว้เป็นข้อมูล ขอบคุณครับ สวัสดีครับ